คุณเคยสงสัยไหมว่า เวลาคนเราตายไปแล้ว ดูยังไงว่าจะได้ขึ้นสวรรค์หรือจะลงนรก บางทีเราก็ได้ยินคำพูดว่า หน้าเขาตอนตายนี่ดีมากเลย เหมือนหลับไปเฉยๆ คงได้ไปสวรรค์แน่ๆ หรือบางครั้งก็ว่า ตายทั้งที่หน้าดำคล้ำทรมาน สงสัยคงไปไม่ดีแน่ๆ แล้วเรื่องพวกนี้มันเป็นจริงตามที่เขาพูดหรือเปล่า พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า กายภาพของผู้ใกล้ตายและขณะสิ้นใจนั้น บอกได้ถึงผลกรรมและปลายทางชีวิตหลังความตายจริงๆ วันนี้ผมจะพาท่านมาดู 5 ลักษณะสำคัญ ว่าคนตายแบบไหน บ่งบอกว่าได้ขึ้นสวรรค์ และคนตายแบบไหน แสดงชัดเจนว่ากำลังลงนรก
ลักษณะแรก ถ้าใครตอนใกล้ตายหรือสิ้นใจแล้ว ใบหน้าอิ่มเอิบ ผิวพรรณเปล่งปลั่ง แววตาสงบไม่บิดเบี้ยว นั่นเป็นสัญญาณของบุญ พระพุทธองค์ตรัสว่า ผู้ที่ทำบุญไว้มาก มักจะจากไปด้วยความสงบ ใบหน้าจึงดูผ่องใส เหมือนคนนอนหลับอย่างมีความสุข บางรายมีผิวอมชมพู รอยยิ้มเล็กน้อยติดอยู่ที่มุมปาก คนรอบข้างเห็นก็เกิดความเลื่อมใส นั่นพระจิตสุดท้ายเขาเกาะบุญไว้แน่น ไม่หวาดกลัว ไม่ทุกข์ร้อน ตรงกันข้าม ถ้าใครตายแล้ว ใบหน้าบูดเบี้ยว ขมวดคิ้ว ตาเบิกโพลง เหมือนคนตกใจ นั่นแสดงว่าใจเต็มไปด้วยความกลัว ความเศร้าหมอง และบาปกรรมดึงรั้ง ท่านว่าลักษณะนี้ไม่ดีนัก เพราะมักไปสู่ทางต่ำ นี่แหละโยมเอ๋ย ทำไมพระจึงสอนให้เราสวดมนต์ เจริญสติ ฝึกใจให้สงบ เพราะสุดท้ายแล้ว ใบหน้าที่งดงามตอนตาย มันไม่ได้มาจากเครื่องสำอาง แต่มาจากบุญที่เราสั่งสม
ลักษณะที่สองคือผิวพรรณของร่างกายผู้ตาย บางคนสิ้นใจไปแล้ว ร่างกายยังดูผ่อง ผิวเป็นสีชมพูระเรื่อไม่ซีดเซียว แม้ผ่านไปหลายชั่วโมง เขายังดูสดใส ราวกับยังมีชีวิตอยู่ พระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้ที่ตายแบบนี้คือผู้มีบุญมากกำลังไปสุคติ เพราะกรรมดีส่งผลให้ร่างกายยังคงความงดงาม แต่บางคนเพิ่งสิ้นใจได้ไม่นาน ผิวเริ่มคล้ำดำ หน้าตาซีดเผือด หรือขึ้นจ้ำเขียว คล้ายรอยช้ำโดยไม่มีเหตุ นั่นเป็นเพราะบาปกรรมกดทับกำลังถูกแรงกรรมดึงลงอบาย เราจะเห็นได้ว่าบางศพนอนนิ่งเหมือนคนนอนหลับ ดูแล้วสบายใจ แต่บางศพแข็งเกร็งบิดเบี้ยวเห็นแล้วสยอง ต่างกันเพราะบุญและบาปไม่ใช่เพราะโชค
ลักษณะที่ 3 สังเกตจากลมหายใจสุดท้าย บางคนสิ้นใจอย่างนุ่มนวล เหมือนหลับไปเงียบๆ ไม่ดิ้นไม่ทุรนทุราย เสียงหายใจสุดท้ายแผ่วเบา ร่างกายไม่สะท้าน นี่เป็นลักษณะของผู้มีบุญ เพราะเขาตายด้วยใจสงบ ไม่กลัว ไม่ห่วง ไม่ผูกพันอยู่กับสิ่งใด บุญส่งให้จิตออกจากร่างได้อย่างราบรื่น แต่บางคนก่อนสิ้นใจหอบกระเสา ดิ้นรน เหมือนถูกบีบคอ หรือแบกของหนัก ลมหายใจสุดท้ายเต็มไปด้วยความทุกข์ เจ็บปวดนานก่อนจะขาดใจ ท่านว่านี่เป็นสัญญาณไม่ดี เป็นผลแห่งบาปกรรมที่ตามมาเร่งรัด ลมหายใจสุดท้ายนี่เอง เหมือนประตูด่านสุดท้าย ถ้าเปิดอย่างสงบก็เข้าสู่แสงสว่าง แต่ถ้าเปิดด้วยความทุกข์ก็มืดมิดไปทันที
ลักษณะที่ 4 หลังจากสิ้นใจ ให้ดูที่อุณหภูมิและความนุ่มนวลของร่างกาย บางศพ แม้ตายแล้ว แต่ร่างกายยังอุ่นอยู่บางส่วน เช่นที่อก ที่ศีรษะ หรือที่ใบหน้า นั่นเป็นลักษณะของผู้มีบุญกำลังไปสุคติ เพราะความอบอุ่นนั้นคือร่องรอยแห่งเมตตาและบุญเก่าที่คุ้มครอง ยิ่งถ้าร่างกายยังอ่อนนุ่ม ไม่แข็งเกร็งทันที แสดงว่าจิตออกไปอย่างสงบ แต่บางศพ สิ้นใจแล้วแข็งเกร็งเร็ว ร่างกายเย็นเฉียบตั้งแต่ยังไม่ถึงชั่วโมง เหมือนถูกดูดพลังออกไปหมด นี่เป็นสัญญาณของจิตเศร้าหมอง ถูกกรรมหนักลากไปทางต่ำ พระพุทธเจ้าจึงสอนว่า อย่ามองข้ามร่างกาย เพราะมันสะท้อนสิ่งที่อยู่ข้างใน ลักษณะที่ 5 คือกลิ่นและบรรยากาศรอบๆร่างผู้ตาย บางคนตายแล้วกลับมีกลิ่นหอมอ่อนๆคล้ายดอกไม้ บางรายถึงขั้นมีกลิ่นหอมอบอวลทั้งห้อง ญาติที่อยู่รอบๆรู้สึกเย็นใจ เหมือนมีพลังบางอย่างปกคลุม นี่เป็นเครื่องหมายชัดเจนว่าผู้ตายนั้นมีบุญมาก จิตออกจากร่างไปอย่างสว่างไสว ในพระไตรปิฎกก็เคยบันทึกว่า พระอรหันต์บางรูป สิ้นขันแล้วกลิ่นหอมฟุ้งทั่วทั้งอาราม แต่บางคน พอตายแล้วมีกลิ่นเหม็นสาบแรงผิดปกติ ร่างกายเน่าเร็ว ทั้งที่เพิ่งสิ้นใจได้ไม่นาน ญาติพี่น้องยังอยู่ไม่ทันข้ามคืน กลิ่นก็แรงจนทนไม่ได้ บรรยากาศรอบๆ เต็มไปด้วยความกดดัน อึดอัด เหล่านี้คือลักษณะของผู้ที่บาปกรรมกำลังพาลงอบายภูมิ เพราะฉะนั้นโยมเอ๋ย แม้กลิ่นที่เกิดหลังความตายก็เป็นภาษาของกรรม
ทั้งหมดนี้คือ5ลักษณะของคนตายที่พระพุทธเจ้าทรงชี้ไว้ ว่าจะบอกได้คร่าวๆว่า ใครกำลังไปทางไหน ใบหน้าอิ่มเอิบหรือบิดเบี้ยว ผิวพรรณผ่องใสหรือมืดมน ลมหายใจสุดท้ายสงบหรือดิ้นรน ร่างกายอบอุ่นหรือเย็นแข็ง และกลิ่นที่เกิดรอบศพหอมชื่นใจหรือเหม็นคลุ้ง ทั้งหมดนี้ไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆแต่มาจากกรรมดีและกรรมชั่วที่เราสร้างมาทั้งชีวิต เพราะฉะนั้นอย่ารอให้ถึงวันสุดท้าย แล้วมาหวังพึ่งโชค แต่จงสร้างเหตุที่ดีตั้งแต่วันนี้ รักษาศีล หมั่นทำบุญ เจริญเมตตา ให้ใจสว่างอยู่เสมอ และถ้าท่านชอบเรื่องราวธรรมะแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา กดไลค์ กดแชร์ ให้กำลังใจ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ ที่จะเตือนสติ และพาเราเดินไปบนเส้นทางที่ถูกต้อง ขออนุโมทนาสาธุ และขอบคุณทุกท่านที่ฟังจนจบครับ